สถานีขอนแก่น ในเส้นทางสายมวกเหล็กปากช่องสีคิ้วสู่เมืองนครราชสีมา จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่2ใต้สะพานลอยนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจาก
นะครับกับ Channel feelthai YouTube ก็ เดี๋ยวกำลังจะขึ้นรถขบวน 433 นะครับอันนี้เป็นเส้นพิเศษนะครับจาก แก่งคอยไปบัวใหญ่เป็นรถท้องถิ่นนะฮะ นี่เวลาออก 5:28 นะครับ จากชุมทางแก่งคอยนะฮะ ก็เส้นนี้ไม่ใช่เส้นหลักที่ขึ้นภาคอีสานนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าที่เห็นมีคนถ่ายรูปนะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะฮะแล้วก็ วิวตรงนั้นเนี่ยมาจากนั่งรถไฟสายไหนก็ต้องเส้นนี้นะครับ นะฮะจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ก็เป็นทางน้ำท่วม นะครับแล้วก็ต้องทำทางใหม่ 20 กว่ากิโลนะฮะเพราะว่าพอมีเขื่อนแล้วมันจะท่วมทางรถไฟเดิม ก็ต้องไปสายนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไป ขึ้นรถอยู่ชานชาลา3ครับ อันนี้ได้ตั๋วมาแล้ว จริงรถคันนี้เนี่ย ผมขึ้นรถบัวใหญ่นะครับคันนี้ก็จะเป็นรถบัวใหญ่ไปบัวใหญ่เหมือนกันแต่ว่าเขาจะวิ่งเส้นอีกเส้นหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เส้น อันนี้ไปถึงขอนแก่นนะครับไม่ใช่เส้นที่ผมกำลังจะไปนะครับเพราะผมจะต้องผ่านจะไปผ่านเขื่อนป่าสักนะครับไปผ่านอำเภอเทพสถิตตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นที่ผม ไม่เคยนั่งนะครับเดี๋ยวก็ไปนั่งแล้วก็สำรวจเส้นทางกันครับผม นี่ก็บรรยากาศสถานี แก่งคอย ยามเช้าครับผม ครับก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ
ขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 433 รับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานีชุมทางบัวใหญ่ที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ 3 หน้าสถานีนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางแก่งคอยไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบ้านรถเขาคอกเขาหินดาบสถานีหินซ้อนเขาสูงแก่งเสือเต้นเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ครับรถก็วิ่งออกจากสถานีชุมทางแก่งคอยนะครับ มุ่งหน้าขึ้น ลำนารายณ์เทพสถิตนะฮะ แล้วผ่านไปทางเขื่อนป่าสักนะเส้นนี้ นี่ก็บรรยากาศสถานีแก่งคอย ยามเช้านะครับ อันนี้เป็นเหมือนโบกี้ที่เขาใช้เป็น ขนอุปกรณ์บำรุงทางของรถไฟเขานะครับส่วนด้านหลังที่เป็น background นี่ก็จะเป็นบ้านพักรถไฟนะฮะ เป็นบ้านไม้สมัยก่อนนะครับ คลาสสิก นี่ก็เป็นพวกโบกี้สินค้าเก่าๆนะฮะ สมัยก่อนเนี่ยใช้เยอะเพราะว่ายังมีพวกขนสินค้าทางการเกษตรนะครับด้วยรถไฟแต่ตอนหลังเนี่ยไปขนเรื่องรถยนต์กันหมดแล้วนะฮะ หลายตู้หลายโบกี้ก็เลยจอดทิ้งไว้ตามพวกสถานีชุมทางใหญ่ๆนะฮะ ดูนี่เป็นพวกรถบำรุงทางนะครับซ่อมบำรุงทาง โอ้โหตรงนี้กลายเป็นพวก ตั้งทิ้งไว้นะครับตอนนี้มันมีต้นไม้ขึ้นนะฮะ เป็นดินหรือเป็นอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่แน่ใจนะ เช้าๆยังไม่มีรถครับ อากาศกำลังดีเลย ออกมาจากสถานีแก่งคอยนะครับแล้วก็ ไปทาง รถกำลังมุ่งหน้าสู่บัวใหญ่นะครับ ก็ไปเขื่อนป่าสัก ดูอีกฟากหนึ่ง โอ้ตรงนี้เป็นแนวเขาอยู่ที่เขาตรงนี้นะครับ จริงแถวนี้ก็เขาดินปูนเยอะนะฮะ แล้วก็เป็นแหล่งที่ เป็นที่แรกๆเลยที่ เรามาทำปูนซีเมนต์กันนะครับในเมืองไทยจริงๆถ้าตรงนี้เนี่ย สมัยก่อนไม่มีรถไฟตัดเข้ามาไม่มี การทำปูนซีเมนต์เมื่อ100 กว่าปีก่อนหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยก็ อาจจะเป็น น่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติที่สวยแห่งหนึ่งนะครับ ครับมุ่งหน้าต่อไปนะครับ อากาศเช้า เย็นสบาย ครับในช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ หลังจากผ่านสถานีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับก็จะมาเห็นวิวนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้เป็นวิวเด่นของเส้นทางสายนี้นะครับถ้าเกิดใครเคยเห็นภาพ รถไฟเป็นทางรถไฟวิ่งตัด ผืนน้ำนะครับตรงนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับฟ้ากำลังสว่าง แต่ว่าน่าเสียดายนะครับหลายปีผ่านไปเนี่ย ปริมาณน้ำเหมือนกับปริมาณน้ำของเขื่อนนะครับเหนือเขื่อนป่าสักเนี่ยก็ ลดน้อยลงนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นเกาะแก่งว้าวแหว่งๆนะครับแล้วทางรถไฟที่ยกระดับตรงนี้นะครับเชื่อมต่อข้ามไปตรงที่สันเนินตรงนู้นนะครับก็ดูเหมือนจะไม่จำเป็นนะฮะเพราะเดิมเนี่ยตรงนี้จะจมอยู่ใต้น้ำทั้งหมดแต่ว่าสภาพที่เห็นตอนนี้นะครับตอนเช้าวันที่ผมนั่งรถผ่านมาเนี่ยกลับเป็น เนี่ยครับเป็นเกาะแก่ง นะฮะแล้วก็เป็นร่องน้ำเป็นหลุมน้ำนะครับ ตรงนี้จมอยู่ใต้น้ำทั้งหมดในอดีตแต่ว่ากับ ตอนนี้แผ่นดินเนี่ยเข้ามาแทนที่นะครับคล้ายๆกับ ตรงเขื่อนภูมิพลเหมือนกันนะครับผมก็เคยเห็นเมื่อก่อนเนี่ยโอ้น้ำจะ ขึ้นไปไกลขึ้นเหนือมากนะครับนะฮะ ขึ้นไป ไกลมากครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ย ก็ลดลงมานะครับหลายจุดที่แบบเคยเมื่อก่อนเคยเป็นอยู่ใต้พื้นเขื่อนเนี่ยพื้นน้ำของทะเลสาบเหนือเขื่อนเนี่ยก็แห้งลงนะครับตรงนี้ไม่ใช่จุดเดียวนะครับแต่ว่าเป็น หลายจุดเลยแล้วก็ น้ำเหนือเขื่อนป่าสักนะครับก็แห้งลงไปเยอะนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ผมไปประมาณต้นหน้าฝนนะครับผมจะลองถ้ามีโอกาสผมจะลองไปดีช่วงปลายหน้าฝนนะครับดูว่าตอนนั้นเนี่ยน้ำจะเยอะไหมนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดครับที่ รถไฟวิ่งไปบนทางยกระดับแต่ว่า ก็น่าเสียดายที่ น้ำเนี่ยมันแห้งไปหมดแล้วนะครับน่าเสียดายครับ เห็นที่ฟ้าอยู่ตรงไกลๆไหมครับเห็นที่เป็น นู่นนะครับคือผืนน้ำของทะเลสาบเหนือเขื่อนป่าสักนะครับที่ถอยห่างออกไปห่างจากจุดนี้ก็ประมาณสัก กิโลหนึ่งได้นะครับ นะฮะแล้วตรงนี้เนี่ยก็ จะมี ตรงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ น้ำมัน ตรงนี้เริ่มจะเป็นส่วนของพื้นดินแล้วนะครับ ไม่ใช่ส่วนที่น้ำมันลดหายไปแต่ด้านนู้นเราเห็นชัดว่าหลายส่วนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ไอ้น้ำเนี่ยก็คงเว้ามาตรงมากมากกว่านี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีชาวบ้านเริ่มมาทำไร่นะครับ เดินทางกันต่อไปครับบนเส้นทาง สายบัวใหญ่แก่งคอยครับผม ครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีการ ซ่อมทางใหม่นะครับก็รื้อทางใหม่แล้วก็ซ่อมนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นของทางบริษัทอีตัลไทยนะครับอันนี้ก่อนถึงอุโมงค์เขาพังเหยนะครับ ก็กำลังจะขึ้นสู่ไต่ระดับขึ้นสู่ภาคอีสานนะครับที่ราบสูงภาคอีสานนะครับ มองไปจะเป็นลุ่มที่ราบภาคกลางนะครับแถวลำสนธินะฮะช่วงนี้รถไฟเขาจะเปิดบูดเตือนคนงานที่กำลังสร้างทางอยู่นะครับ ครับจู่ๆรถก็ เปิดไฟนะครับแสดงว่าเป็นสัญญาณว่าจะเข้าสู่อุโมงค์นะ นี้กำลังไต่ภูเขาขึ้นไปนะครับขึ้นไปทาง ลำนารายณ์เทพสถิตนะฮะอันนี้เป็นอีกเส้นหนึ่งไม่ใช่เส้นหลักของ รถไฟสายอีสานนะครับอันนี้ผมนั่งรถแก่งคอยบัวใหญ่ครับเข้าอุโมงค์แล้วครับ ไม่รู้อุโมงค์อะไร อันนี้รถเขาก็ปิดไฟไปแล้ว แสดงว่าผ่านแค่อุโมงค์เดียว เดี๋ยวน่าจะถึงสถานีช่องสำราญ ปกติหลังอุโมงค์รถไฟ ไทยนะครับจะมีสถานีอยู่ ครับตรงนี้ก็พ้นอุโมงค์มานะครับก็จะมีวิวก่อน ประมาณช่วงก่อนถึงเทพสถิตนะครับก็จะมีวิวที่น่าสนใจนะครับก็มี กังหันลมนะครับเห็นกังหันลมผลิตไฟฟ้านะครับหลายตัวนะครับตั้งตระหง่านอยู่แล้วก็หมุนไปนะครับมีทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะ มองเห็นด้านซ้ายด้านขวาของรถไฟนะครับแล้วก็รถไฟจะผ่านช่องทางที่ผมคิดว่าสมัยก่อนนี่คงมีการระเบิดหินออกมานะครับก็คือระเบิดภูเขาเพื่อเป็นช่องทางทำรถไฟนะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงชุมทางบัวใหญ่นะครับ จุดหมายปลายทางของรถไฟสาย 433 นะครับ แก่งคอยบัวใหญ่นะครับ เป็นเส้นพิเศษที่ไม่ค่อยมีคนได้ผ่านเท่าไหร่ ผมก็ตอนนี้อยู่บนกระโดดขึ้นกับอีกขบวนหนึ่งเลยนะครับ เป็นรถที่เข้าเทียบ ชานชาลาบัวใหญ่นะครับ ต่อกันห่างกันประมาณแค่ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ เพื่อเดินทางต่อไปที่ขอนแก่น นี่ก็ทิ้งภาพให้เห็นกับ ชุมทางบัวใหญ่นะครับเนื่องจากตอนพอถึงบัวใหญ่เนี่ยผมก็รีบร้อนนะครับ ก็ต้องรีบกระโดดขึ้นรถอีกคันหนึ่งเลยนะฮะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะต้องรออีกยาวนะครับ นี่ก็บัวใหญ่นะครับ จุดหมายปลายทางเป็นจุดเชื่อม ระหว่างรถไฟสายที่แยกมาจากแก่งคอยนะครับ มาบรรจบกับเส้นทางรถไฟที่ แยกจาก โคราชนะครับ ขึ้นไปทางหนองคายนะฮะ ก็เก็บบรรยากาศ รีวิวรถไฟเส้นทางชั้น 3 นะครับ เป็นรถธรรมดาจอดกันทุกป้ายนะครับ หลายป้ายเป็นที่หยุดรถธรรมดานะครับ ก็พบกันใหม่นะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทาง นะครับ บรรยากาศ ข้อมูลการเดินทางมาฝากกันนะฮะ พยายามเสนอในสไตล์เบสิกเรียบง่ายนะครับ เพื่อให้คนที่ไม่เคยไป ได้เห็นภาพครับผ่านวิดีโอ พบกันใหม่ครับผม